สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่จะทำในช่องของ Apple Channel ก็คือไข่พะโล้ วงเล็บไม่ใส่ผงพะโล้ค่ะ ส่วนผสมก็คือไข่เราต้มไปแล้วนะ เรียบร้อยวันนี้โอ้โหแบบอย่างที่บอกแล้วล่ะค่ะ แล้วเมื่อตอนต้นรายการก็จะคงจะเห็นแล้ว วิธีที่ดิฉันทำแบบเร็วรวดเร็วปานสายฟ้าแลบก็คือนี่เองที่เป็นส่วนผสมหลักที่เราบอกว่าเราไม่ใส่ผงพะโล้ก็เพราะว่าดิฉันใช้ส่วนผสมอันนี้ก็คือสามเกลอ รากผักชีพริกไทยกระเทียม ไข่พะโล้ก็ต้องมีหมู หมูเนี่ยอยากจะให้คุณได้เห็นว่าดิฉันเลือกมีมันๆด้วยนะ มันจะออกมาแล้วอร่อยทำให้หมูไม่แข็งแล้วก็นุ่มมากอร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันแล้วกันว่าหน้าตาของไข่พะโล้ดิฉันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ผัดให้หอมก่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ไหนซิดิฉันใส่น้ำมันใส่นิดเดียวเองไม่ใส่เพิ่ม หอมขึ้นตาเลยอ่ะ <laughs> หอมมาก สูตรของคุณยายค่ะ ที่บอกเอ๊ะทำไมแกงไข่พะโล้ทำไมไม่ใส่ผงพะโล้ดิฉันก็งงเหมือนกันคุณยายบอกว่าไม่ใส่ เพราะว่าคุณยายเป็นคนที่ไม่ชอบผงพะโล้ไม่ชอบอะไร อะไรที่มันแบบ บอกไม่ถูกนะเป็นผงอะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็บอกเนี่ยมาตำเครื่องเอง อย่างเงี้ย ง่ายกว่า อีกหม้อหนึ่งที่ดิฉันอยู่ข้างๆก็คือหม้อนี้เปิดไฟไว้รอให้เขาน้ำเดือด จะเดือดไม่เดือดเราก็ใส่เข้าไป ได้ที่แล้วค่ะ ใส่หมูลงไป ง่าย เยอะมากเลยเห็นไหม วิ่งกระทะยังไม่ตายอีกแล้ววิ่งอีก คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมรากผักชีกระเทียมมาก อ่ะอันนี้ ใส่เข้าไป ส่วนผสมในไข่พะโล้ก็จะมีซีอิ๊วดำธรรมดานี่แหละค่ะใส่เข้าไป นะน้ำตาลปี๊บ ช่องนี้ไม่ใส่ผงชูรส ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำปลา ใส่เข้าไป ชิมดู ตอนนี้ยังไม่ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะรอให้หมูสุกแป๊บนึง ถ้าในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณใช้ไฟแรงอ่ะมันก็จะ กระทงเทียมไหม้หมดไม่ต้องกิน รอแป๊บนึง หมูก็เริ่มสุกแล้วค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะโหมเข้าไป โหมเข้าไป ไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าบ้านไหนหรือว่าคุณที่ติดในน้ำตาลทรายที่ชอบความหวานเจี๊ยบหวานแหลมเปรี้ยไม่รู้นะแต่สุขุมยายเนี่ยยายท่านบอกว่าอาหารไทยอ่ะเขาไม่ใช้น้ำตาลทรายกันฉันก็ไม่เข้าใจรู้แต่ว่าท่านสอนมาอย่างนี้เราก็ทำตาม ก็สุกในปริมาณเขาเรียกว่าสุกในระดับหนึ่งก็ตักใส่หม้อที่เตรียมน้ำไว้ค่ะน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละไม่ลืมบอกว่าคุณจะหั่นหมูชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะดิฉันเป็นคนที่แบบหั่นชิ้นใหญ่มากอ่ะเนี่ยสิมา อย่างเงี้ยถ้าขายนะก็ไม่รวยหรอกนี่กินเองนะกินด้วยแจกชาวบ้านด้วยในช่วงของ ยามคับขัน เดือดแล้ว ช้อนฟองก่อนค่ะคุณ เหมือนเวลาที่เราทำแกงจืดเนี่ยนะเนื้อหมูเขาก็จะ ส่งอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ ฟองหมก ช้อนเลยลงจะ ฟองมาต้อง งานค่ะ
ไข่พะโล้ค่ะ เดือดโอ้โหแบบพัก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 ใกล้เสร็จแล้ว รอหมูเปื่อยอยู่นี่ เดี๋ยวจะหาไม่มีไข่มีแต่หมู
ดูสินี่มีไข่ สีสันน่าทานไหมเนี่ย